ทีนี้เรื่องของสนนราคาการเช่าองคตนี่แพงมากนะจะหาองคตแท้ๆในวงการพระเครื่องนี่ยากมากๆเลยเพราะว่าคือมันมีการเขาเรียกของเลียนแบบอะนะครับของเลียนแบบมาตั้งแต่นานแล้วเขาเรียกเลียนแบบกับเก่ากึกก็มีแต่ใครจะรู้ไหมว่าในตัวองคตเองเนี่ยหลวงพ่อปานท่านจารนะท่านจารหัวใจคาถาไว้ที่ตัวองคตตามตำแหน่งต่างๆตามหลักวิชาการนะถ้าใครเคยดูเรื่องของพระปิดตาวัดห้วยจระเข้เนี่ยตำแหน่งในการจารองคตของหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบเนี่ยค่อนข้าง solid นะก็คือว่าจุดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เฉพาะเฉพาะด้านหน้ากระจานชุดหนึ่งด้านหลังจะจานชุดหนึ่งบนแล้วก็ล่างนะครับเนี่ยคือคือมันค่อนข้างที่จะระบุจุดนะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้สังเกตว่าจารด้วยคาถาอะไรวันนี้ศิลปะเวทเนี่ยก็จะทำการมาแถลงไขนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าเนื่องที่บอกว่าองคตน่ะแท้ๆหายากผมก็ได้รับอนุเคราะห์ภาพองคตแท้ๆนะจากอาจารย์วิทูลพุ่มสุวรรณนะซึ่งอาจารย์วิทูลเนี่ยอนุเคราะห์ภาพพระเครื่องนะหลายภาพนะโดยเฉพาะองคตตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า จารชัดมากนะมาดูกันว่าองคตจะจารด้วยคาถาอะไรนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับก่อนที่จะทำการสาธิตการถอดอักขระเลขยันต์บนเครื่องรางองคตตำรับหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบก็ขออาราธนาหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบจงมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลไปใช้ในทางที่เป็นความถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมก็ขอมีความสุขความเจริญหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลไปใช้ในการปลอมแปลงเครื่องรางก็ขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุสาธุ